ช็อกมาก รวบหมอแอร์แอบอ้างคลินิกสั่งซื้อยาเสียสาว เงินหมุนเวียน 80 ล้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันจับกุมพันตำรวจเอกหญิง แพทย์หญิงอัญชุลี เพ็ชรรัตน์ หรือหมอแอร์ พร้อมผู้ต้องหาอีก 3 ราย ภายในแฟลตตำรวจ การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากการตรวจสอบพบความผิดปกติในการสั่งซื้อยาอัลปราโซแลม ยานอนหลับจำนวนมากจาก อย. โดยหมอแอร์แอบอ้างชื่อคลินิก 11 แห่งในการสั่งซื้อยา เงินหมุนเวียนจากการกระทำผิดของหมอแอร์มีมูลค่าสูงถึง 80 ล้าน โดยเธอเป็นผู้สั่งซื้อและชำระเงินเพียงคนเดียวตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปี 2565 ถึง 2568 หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่รวบรวมได้ประกอบด้วย DNA ของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับยา และข้อมูลการสั่งซื้อยาจาก อย. ทำให้มั่นใจว่าสามารถดำเนินคดีได้อย่างแน่นหนา หมอแอร์จะถูกดำเนินคดีทั้งทางวินัยและอาญา รวมถึงความผิดฐานให้สิทธิพักอาศัยแก่บุคคลภายนอก ความผิดตามมาตรา 157 ครอบครองและจำหน่ายวัตถุออกฤทธิ์ ฟอกเงิน และถูกยึดทรัพย์สิน นอกจากนี้แพทยสภาจะพิจารณาลงโทษทางวินัยเกี่ยวกับใบประกอบวิชาชีพของหมอแอร์ต่อไป โดยหมอแอร์จบการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น และเคยเป็นรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ